หม้อห้อมงามเด่น เต้นพริ้วชูโขน ศิลป์ไทย ร่วมตะโกน โยธวาทิตลำปาง
ว้า
โอ้โห
ว การท่องเที่ยวโอ้โหตอนนี้ชื่นใจจังเลยตั้งแต่น้องลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทททนะคะโดยเฉพาะนี่เลยค่ะตามภาพนักท่องเที่ยวต่างชาติแห่ตามรอยกระแสลิซ่าเที่ยวทะเลบัวแดงอุดรธานีคึกคัก
ใช่ครับ
ไม่แตะไม่ติดรู้ทันฝีดาษวานร สองพันยี่สิบหก นะคะ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
และแน่นอนครับทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณครับมอบให้กับทุกโชว์แบบนี้ครับ
มาเลยค่ะ นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงิน
ครับ สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เย้ และคนตัดสินของเรานะคะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
ครับ
วันนี้โชว์ของเรามาจากจังหวัด
ลำปาง
มีความพิเศษก็คือ
เป็นวงโยธวาทิตระดับโลกเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นเพราะจะเป็นการผสมผสานโชว์กับโขนนาฏศิลป์ชั้นสูงเลยทีเดียว
ว้าว สุดยอดอลังการขนาดไหนดูนี่เลยค่ะท่านท่านโอ้โห
นี่ครับ
เขาเรียกว่าเต็มห้องส่งค่ะคุณคะ
ครับผมมีทางแก้สองอย่างครับ เพราะแน่นเหลือเกิน
ค่ะ แน่นเหลือเกิน
หนึ่งเอาเครื่องดนตรีมา ผมเล่นด้วย
ค่ะ
สองย้ายเก้าอี้ผมไปข้างนอก
อ๋ออ๋อไม่ต้องขนาดนั้นค่ะไม่ต้องขนาดนั้น
เอาไงดีฮะ
โอ้โห
เอาละ
โอ้โห
นี่เป็นครั้งแรกนะครับพี่ปออาจารย์
ค่ะ
ครับ
ก๊อฟครับที่คนมาโชว์ในรายการของเราเนี่ยถึงห้าสิบกว่าคน
ห้าสิบสองชีวิต
ว้าว
โอ้โห
ห้าสิบสองชีวิตกับวงดุริยางค์ขนาดใหญ่วงโยธวาทิต
เราขยายสตูไหมครับพี่ปอครับ
น่าจะต้องอย่างนั้นนะคะ <laughs> ในปี หกเก้า นี้น่าจะต้องมีการขยายสตูต้อนรับซ่าแซบโชว์จากทั่วประเทศของเราจริงๆค่ะ
ครับผม
และที่สำคัญวันนี้วงโยธวาทิตมาพร้อมเลยนะที่พี่เชนบอกมาพร้อมโขน
มาพร้อมการแสดงโขนแล้วก็นาฏศิลป์ชั้นสูงด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดสุดว้าวจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องต้องเตรียมตัดสินอย่างเข้มข้นเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวผมผมยกโต๊ะออกไปก่อนครับเดี๋ยวอ๋อฮะ
อ๋อไม่ต้องไปนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวขยายสตูให้ค่ะ
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าอาจารย์รอสักครู่
ครับ
ครับ
สองสาวรออยู่น้องปุ๊นะคะกับน้องโบตันสวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีคร
สวัสดีค่
วันนี้รักสุขภาพมีเรื่องอะไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ว่ากันด้วยเรื่องโรคระบาดตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ต้องพูดคำนี้เลยค่ะว่าไม่แตะ
อืม ไม่ติด
รู้ทันฝีดาษวานรปี สองพันยี่สิบหก ค่ะพี่บอล
ค่ะ
อ๋อ เพราะนั้นต้องรอเชียร์ทั้งสองสาว
ในรักสุขภาพ
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศา
ค่ะ แต่ตอนนี้อาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
อาจารย์พร้อมแล้ว
อาจารย์พร้อมแค่ไหนคะ
พร้อมยกโต๊ะแล้วครับ
พร้อมยกโต๊ะครับ
ครับ
อ้าวไปกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมก็น่าจะพร้อมอยู่แล้วเราไปพบกับโชว์ที่ชื่อว่าจังหวะศึกรามเกียรติ์ยกรบในช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
ซ่าแซบโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์ สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอด สุดยอดและอลังการมาก ๆ ค่ะ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ ขอต้อนรับน้องน้ำฝน น้องคิม น้องปีโป้ น้องเวิร์กพอยต์ น้องโอวิว น้องสิงโต น้องจันเจ้า น้องกัน น้องเจ้านาย น้องใบบุญ น้องเชอรี่ น้องไอซ์ น้องสปาย น้องฮีโร่ น้องจีน่า น้องโบนัส น้องดนัย น้องมิวสิก น้องน้ำทิพย์ น้องวิน น้องโมจิ น้องเซียวหง น้องข้าวโอ๊ต น้องมะนาว
น้องโบลิ่ง น้องปาย น้องฟ้าใส น้องจักรี น้องคุณเป น้องวิน น้องจูเนียร์ น้องโบอิง น้องนะโม น้องเกิ้ล น้องลาเต้ น้องวิน น้องอาเธอร์ น้องปลื้ม น้องเตย น้องอะตอม น้องพลอยสุ น้องหยก น้องแบมแบม น้องฟีโน่ น้องขมิ้น น้องนาดา น้องแพม น้องอิม น้องเข้าตู น้องกอย่า น้องใบตาล และครูไม้ครับ ซึ่งเป็น conductor
จากโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง จังหวัดลำปาง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับโอ้โห
ขอเชิญคุณครูมาตรงกลางหน่อยนะคะ
คุณครูครับเชิญตรงกลางครับ
ตรงกลางตรงนี้เลย โอ้โห conductor สาวสวยเท่มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ขอน้อง ๆ ทัวร์เอ้ยถอดถอดหัวโขนให้หน่อยค่ะ จะได้เห็นหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวกล้องไล่หน้าน้องใหม่นะคะ โอ้โห ทั้งทศกัณฐ์ทั้งหนุมานเลย
โอ้เก่งมากครับ
นะคะ อ้าว เอาว้าว เอาปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ เพราะว่าเพิ่งเห็นใบหน้า
ครับผม
เพิ่งเห็นใบหน้า สุดยอดจริง ๆ
สุดยอดครับอาจารย์ก๊อฟครับสุดยอดขนาดนี้ขอคำคมวักทองครับ
เชิญค่ะ
คือรายชื่อน้องยาวมากครับ
ค่ะ
แต่ขอให้คำคมวักทองสั้นๆกันแล้วนะครับก็คือหม้อห้อมงามเด่น เต้นพริ้วชูโขน ศิลป์ไทย ร่วมตะโกน โยธวาทิตลำปาง
ว้า
โอ้โห
ว นั่นคือคำคมมาทองของอาจารย์ซึ่งมีคำว่าหม้อห้อมด้วย
ครับ
หม้อห้อมเกี่ยวอะไรกับวงโยธวาทิตเกี่ยวอะไรกับโขนนะคะ เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้า ตามให้กำลังใจน้องๆกันต่อในช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับช่วง
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ากับสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
เย้
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์ สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน
เย้ กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับชุดการแสดงที่มีชื่อว่าจังหวะศึกรามเกียรติ์ยกรบ จากโรงเรียนอัสสัมชัญจังหวัดลำปางนะคะนำทีมโดยคุณครูพัฒนันใจเด็ด ครูผู้ควบคุมวงโยธวาทิต หรือว่าคุณครูไม้นะคะ มาพร้อมกับคุณครูพัชรินทร์อินสมทอง ครูผู้ฝึกสอนนาฏศิลป์และคณะโขนค่ะ อยู่กับพวกเราทุกคนเลยนะคะ กับโรงเรียนอัสสัมชัญจังหวัดลำปาง สวัสดีคุณครูค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปกลั่นข้อมูลนะครับ อาจารย์ก๊อฟครับหม้อห้อมงามเด่น เต้นพริ้วชูโขนศิลป์ไทยร่วมตะโกนโยธวาทิตลำปางอาจารย์ก๊อฟช่วยขยายคำคมวักทองหน่อยครับ
ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยทำฮะกล้องตามเขาหน่อยนะครับนี่
อะไรคะ
น้องๆเขาเยอะนะฮะ
อ๋ออยากยืนด้วยอยากยืนด้วย
จับคู่กับน้องๆน้องๆหลายคนอยากเยอะน้องๆคือหม้อห้อมงามเด่นเนี่ยคือชุดหม้อห้อมซึ่งผสมระหว่างศิลปะเหนือกับอีสานนะครับแล้วก็โขนเนี่ยเขาออกมาเต้นด้วยประกอบเพลงของวงโยธวาทิตก็คือนำความเป็นไทยออกไปก้องตะโกนว่าเฮ้ยนี่คือวงโยธวาทิตไทยแลนด์มาจากลำปางนะจ๊ะนี่อ่า
ค่ะ โอ้โห เอาปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะ
นะฮะ
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
เออนั่งนั่งนั่งครับ
เอาละครับเรามาเริ่ม
เขาเรียกว่า
กลั่นข้อมูลกันเลยครับพี่ปอครับ
ใช่คือวันนี้อลังการยิ่งใหญ่จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นการให้คำคมวัดทองอาจารย์ก็เลยพิเศษกว่าทุกวัน
ครับ
อยากมายืนด้วย
ครับผม
อืม
ครับ
เป็น เป็น เป็นคนที่ ห้าสิบสาม ของวงนะคะ
ครับ
ห้าสิบ กว่าชีวิตวันนี้ค่ะ มาจากจังหวัดลำปาง เป็นความภาคภูมิใจมากๆของโรงเรียน และตอนนี้กองเชียร์อยู่หน้าจอเต็มเลยใช่ไหมคะ ทักทายหน่อยค่ะ เย้ ตอนนี้ที่โรงเรียนเขาเปิดจอทีวีดูอยู่นะคะ
ครับผม อ่า
อ่า
มาก่อนอื่นเลยครับเป็นสิ่งที่ผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกก็คือการนำเอาวงโยธวาทิตมาร่วมกับโขนจุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ค่ะเริ่มต้นมาจากการแสดงคอนเสิร์ตประจำปีของโรงเรียนค่ะเราได้เลือกเพลงหนุมานซึ่งเป็นของอาจารย์จิณณวัฒน์ มั่นทรัพย์นะคะเป็น composer ชาวไทยค่ะแล้วก็ได้เชิญคณะโขนของโรงเรียนซึ่งเพิ่งเริ่มก่อตั้ง
ครับ ครับ
มาแสดงด้วยและอันนี้เป็นต่อยอดโชว์ชุดที่สองต่อยอดจากหนุมานปีที่แล้วค่ะ
อืม อืม
นี่พยายามจะให้ดูให้เห็นหน้า
ให้ดูชุด
คือ คือ คือต้องเห็นหน้าให้ให้ให้ครบทุกคน
เอามายืนข้างผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวตอนผมคอมเมนต์เนี่ยจะได้มาใกล้ๆ
ไม่เป็นไรเห็นแล้ว เห็นหน้าแล้วพยายามต้องให้เห็นหน้าครบทุกคน
อืม
เพราะกองเชียร์เขารออยู่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วย
อืม
ครับผม
นะคะเป็นความภาคภูมิใจคุณครูไม้นำทีมเลยนะคะ
ครับ
คุณครูคะ เป็นไงคะซ้อมนาฏศิลป์กับดุริยางค์
ค่ะ
คือมันลงตัวมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง
คือมันเป็นการแสดงแปลกใหม่ที่เรายังไม่เคยทำค่ะ แล้วทางวงโยธวาทิตทางพี่ไม้อะค่ะ ก็มา เอ่อ นำเสนอแล้วก็มาชวนกันทำค่ะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยเป็นเด็กๆที่เป็นกิจกรรมคลับเช้าที่เรามีการซ้อมกันทุกเช้าอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ยเด็กๆก็สนใจอยากทำการแสดงโขนด้วย เราก็เลยมีการ เอาทั้งสองอย่างมา mix รวมกันค่ะ
ค่ะ พอ mix รวมกันแบบนี้คนที่รำโขนพร้อมกับดนตรีไทยมาตลอด
ครับ
อยู่ดีๆ มารำโขนอยู่กับวงโยธวาทิตรู้สึกยังไงบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าพวกหนูไม่เคยทำกันมาก่อนเลยอะค่ะ
ยากไหมคะ
ก็ยากนิดนึงค่ะ
จากดนตรีไทยเป็นเสียงวงดนตรีสากลเนาะ
ใช่มันฟังยากนิดหน่อยค่ะ
แต่อารมณ์ feeling เป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
อือหื
อืม
อแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ การแสดงชุดนี้เนี่ยถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ก็คือรางวัลที่ได้รับนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทย
ครับผม
ไปโชว์ในงานเทศกาลวงดนตรีนานาชาติที่ไต้หวันด้วย ตอนนั้นเสียงตอบรับก็อลังการสมกับการแสดงเลยนะคะ ถือว่าเป็นทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เพราะฉะนั้นวันนี้คำว่านิยามความสำเร็จหรือความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราภาคภูมิใจมันจะก้าวต่อไปยังไงอีกคะ
ก็ตอนนี้ก็ทางอัสสัมชัญลำปางค่ะก็มี plan ที่จะเผยแพร่ดนตรีสากลนะคะที่เป็นดนตรีตะวันตกร่วมกับวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ผ้าไทยไปยังเวทีอื่นๆอีกทั้งคอนเสิร์ตของมูลนิธิคณะเซนคัมเบนแห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มี plan ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในต่างประเทศเร็วๆนี้ก็อยู่ระหว่างนำเสนอค่ะจะเป็นกิจกรรมที่ประเทศจีนค่ะที่เมือง
ค่ะ อ๋อฮะ
ครับผม
เซี่ยงไฮ้ค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
โอ้โฮ
แล้ววันนี้
เอาใจช่วยเป็นกำลัง
เอา
ขอบพระคุณค่ะ
ใจให้ครับ
เป็นกำลังใจให้ แล้ววันนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามาทุกคนทุกคนต้องได้พูดในการทอล์กสัมภาษณ์เชื่อไหมคะจะทำได้ยังไง
ครับ
ห้าสิบกว่าคนพูดพร้อมกัน ง่ายๆ เดี๋ยวพิธีกรถาม ภาคภูมิใจแค่ไหนนะคะ กับการที่ได้เป็นนักแสดงระดับประเทศ แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยทุกคนภาคภูมิใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาพี่ปอถามภูมิใจมากไหมคะ
ครับ
ลูกตอบพร้อมกันเลยนะคะหนึ่งสองสาม
มากค่ะ
โอ้โฮ
แล้ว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 เดี๋ยวต่อไปต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นเนี่ยทุกคนจะสู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
สุดยอดตอบทุกคนเลยสุดยอดค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากครับ
นั่นคือการกลั่นข้อมูลของเรา
เอาละครับ สุดยอดขนาดนี้พร้อมเพรียงขนาดนี้ อาจารย์ก๊อฟครับ ถึงเวลาที่ต้องวิเคราะห์และตัดสินครับ
เชิญค่ะ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ผมอยากไปเนี่ยตัดสินตรงทีมโขนนะแต่กลัวโปรดิวเซอร์ว่า
ค่ะ เอ่อได้ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญค่ะทุกอย่างทุกอย่างเกิดขึ้นได้บนเวทีนี้อยู่ตรงกลางนะคะ
เอาได้นะครับโอเคฮะ โอเคนะฮะนะฮะ ก็น้องๆแหวกหน่อยนะวันนี้ไม่เห็นหน้าน้องๆนะครับอ่าจับภาพไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเห็นบอกว่ากองเชียร์เยอะนะครับต้องบอกก่อนว่าโชว์ชุดนี้สิ่งที่ผมชอบเนี่ยน้องๆหลบให้เห็นหน้าทุกคนนะก็คือว่าเป็นแนวคิดของความคิดสร้างสรรค์คือเอาสองอย่างมารวมกันและทำให้ความเป็นไทยเนี่ยมันโดดเด่นบนเวทีสากลเพราะว่าโยธวาทิตไทยเนี่ยอยู่ระดับโลกอยู่แล้วนะครับพออยู่ระดับโลกเนี่ยมรดกโลกที่เข้ามาเนี่ยและก็เปิดด้วยค้างคาวกินกล้วยเนี่ยมันเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักจังหวะสนุกแล้วผมชมนักแสดงทุกคนนะครับวงโยธวาทิตคือเขาไม่จำเป็นต้องกลับตัวก็ได้แต่เขากลับตามจังหวะพื้นที่ของเครื่องเป่าเนี่ยเขาผสมผสานตามจังหวะการเล่นเนี่ยผมถือว่าสมบูรณ์แบบจุดเริ่มต้นก่อนทุกคนจะถามว่า
อยู่ตรงกลางนะคะ
where you from I come from Thailand ลำปางดังนั้นเสื้อหม้อห้อมเป็นสัญลักษณ์ของภาคเหนือภาคอีสานที่เขาผสมกันเป็นสัญลักษณ์ลำปางและความเป็นเหนืออีสานมาลำปางมีนักท่องเที่ยวประมาณปีละ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะครับสร้างรายได้ ห้าพัน ล้านบาทผมคิดว่าถ้าวงนี้ไปแสดงมากๆเนี่ยคนจะไปนั่งม้าลำปางมากขึ้น
อืม
นะครับอย่าลืมไปเจดีซาวด้วยนะครับและก็ไปหลายๆที่ของลำปางจุดสำคัญมากๆโชว์ชุดนี้เนี่ยเอาความผสมผสานของโยธวาทิตที่เล่นได้ดีครบเครื่องผสมผสานกับโขน ซึ่งถือว่าแสดงได้ดีครบถ้วนนะครับนักแสดงแปรขบวน จัดช่องว่างระหว่างช่องไฟเพื่อให้โขนแสดงอย่างโดดเด่นถือว่าทำได้ดีทุกคน ปัญหาผมมีอย่างเดียว
คะ
ผมมีปัญหาอยู่มีแต่
มีปัญหาด้วยเหรอคะ ค่ะ
คือเขาดีอยู่แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่
ค่ะ
ครับ
แต่คือว่าจังหวะที่รบกันเนี่ยน่าจะใช้กลองครับเหมือนกับโขนนี่คือกลองจะต้องรัวมากขึ้นจริงๆแล้วระหว่างต่อสู้ให้มันดูสับสนเบสกับ
อ๋อ
lead เนี่ย lead ได้มันทำให้เป็นความสากลมากขึ้นแต่ที่พูดมาเขาทำได้ดีสมบูรณ์แบบอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
ครับ
โอเคค่ะเชิญอาจารย์กลับมานั่ง
เอาละครับ
แล้วกลับมานั่ง
ที่เดิมเดี๋ยว
เชิญครับอาจารย์
ครับ
จะไม่แตก
ครับ
ผม
โอเคค่ะ เรามาลุ้นพร้อมกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวทุกคนยืน ยืนขึ้นได้เลยนะคะแล้วก็
ยืนเลยครับยืนเลยครับเชิญเลยครับเราร่วมรุ้นไปพร้อมกัน
ร่วมลุ้นไปพร้อมกันค่ะขึ้นมาข้างหน้าเลยค่ะ
อาจารย์พูดมาขนาดนี้
ขึ้นมาข้างหน้าเลยค่ะ
จะได้อะไร
และผลออกมาก็คือ
ผมอยากได้ยินเสียงกรี๊ดดังสนั่นห้องส่งนะครับให้ดังที่สุดครับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
โอ้โห
สุดยอด
เยี่ยมครับ
สุดยอดค่ะ สมศักดิ์ศรีมากๆนะคะท่านอาจารย์มอบให้กับคุณครูเลยนะคะ
นะ อ่า ครับ ครับ
ดีใจด้วยมากๆครับ
และขอบคุณอาจารย์ก๊อฟค่
ถือเลยครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับ
ะ
News Update แล้วก็รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศา
วันนี้โรงเรียนอัสสัมชัญจังหวัดลำปางประสบความสำเร็จคว้าไปเลยค่ะซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตเย้
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะไปอัปเดตความเคลื่อนไหวการท่องเที่ยว
ครับ
โอ้โห ตอนนี้ชื่นใจจังเลยตั้งแต่น้องลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทททนะคะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะนี่เลยค่ะ ตามภาพนักท่องเที่ยวต่างชาติแห่ตามรอยกระแสลิซ่าเที่ยวทะเลบัวแดงอุดรธานีคึกคัก
ใช่แล้วครับเป็นผมผมก็อยากไปเพราะว่าดอกบัวแดงนะครับบานสะพรั่งเต็มพื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน ไร่เลยทีเดียว
อลังการจริงๆ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยค่ะ
ครับผม
และนั่นคือ News Update ของเรานะคะ ตอนนี้ทั้งสองสาวคุณปุ๊กกับคุณโบตันรออยู่แล้วกับเรื่องของไม่แตะไม่ติดรู้ทันฝีดาษวานอน สองพันยี่สิบหก เป็นอย่างไรติดตามในช่วง
รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
มาถึงช่วงรักสุขภาพสามร้อยสิบองศาค่ะไม่แตะไม่ติดรู้ทันฝีดาษวานร
สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
สองพันยี่สิบหก นะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แบบนี้หลายคนบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปเที่ยวมาสนุกกันนะคะแต่
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ได้ข่าวที่ไม่ค่อยดี
มันไม่ค่อยสุดเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไปเห็นว่าข่าวฝีดาษวานรเนี่ยมียอดสะสมในไทยเนี่ยแตะ หนึ่งพัน รายแล้วปุ๊บระแวงเลยพอรู้ข่าวนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจนะคะว่าระแวงได้แต่ว่าไม่ให้ตื่นตระหนกมากนัก
อ่า
เพราะว่า หนึ่งพัน รายที่ว่านี้เป็นยอดสะสมนะคะ ตั้งแต่ปี หกห้า
อืม
แล้วแหละหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะ
และสำหรับกลุ่มที่เสี่ยงมากๆก็คือเพศชายค่ะ สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงอายุของวัยทำงานหรือว่าวัยที่ต้องเข้าสังคม
อืม
สามสิบถึงสามสิบเก้า
อืม
ปีแบบนี้ เพราะว่าต้องพบปะพูดคุยไปแตะตัวกันแบบนี้นะคะ
ใช่ อา ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันติดต่อยังไงคะ
จริงๆ แล้วเนี่ยมันติดไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ว่าคุณหมอบอกว่าโรคนี้เนี่ยคือมันไม่เหมือนกับหวัดหรือว่าโควิด
ค่ะ ค่ะ
สำหรับในไทยเนี่ยสายพันธุ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรักษาได้ง่ายด้วยนะคะ อาการไม่รุนแรงเท่ากับสายพันธุ์อื่นๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การติดเชื้อของฝีดาษวานรเนี่ยก็ติดได้จากการสัมผัสแบบเนื้อแนบเนื้อ หรือว่าสัมผัสสารคัดหลั่งจากตุ่มหนองโดยตรงเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็โชคดีหน่อยตรงที่ว่ามีการกระจายวัคซีนไปแล้วกว่า สองพัน โดสในจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆ ที่สำคัญถ้าใครรู้ตัวว่าไปสัมผัสกับกลุ่มเสี่ยงมาแล้วก็รีบฉีดภายใน
อืม ค่ะ
สี่ วันแรกเลยนะคะ จะป้องกันได้ดีมาก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทันเลยมาแล้วไม่เป็นไร
ค่ะ
สิบสี่ วันก็ยังทันช่วยลดความรุนแรงของโรคได้อยู่นะคะ
อืม ค่ะ จุดฉีดก็มีตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะแล้วก็ใครที่ไปสัมผัสมาแล้วหรือว่ามีไข้ตอนนี้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ต้องสังเกตดีๆนะคะ ว่ามีไข้ร่วมกับตุ่มหนองตุ่มหนองตามตัวหรือว่าตุ่มน้ำหรือเปล่านะคะ
อืม
รีบไปพบแพทย์ทันทีจะช่วยทำให้การระบาดครั้งนี้ไม่ไปมากไปกว่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เคล็ดลับในการห่างไกลโรคนี้นะคะ ก็ล้างมือบ่อยๆ พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ภาชนะหรือว่าของใช้ส่วนตัวร่วมกับคนอื่นนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากสำนักโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ
ค่ะ
กลับมาที่ห้องส่งสตูนะคะ โอ้โห อลังการและชื่นใจจริง ๆกับซ่าแซบโชว์ที่วันนี้ทุกๆ
ครับผม
คนเก่งมาก ๆ จากโรงเรียนอัสสัมชัญจังหวัดลำปางคว้าไปก็คือ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
พลังฮอตค่ะ
ปรบมือให้ทุกคนครับ
สุดยอด
สุดยอดมาก ๆ ครับ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในรายการสามร้อยองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณรายการมากๆนะคะ ที่เชิญพวกเรามาเนาะวันนี้ตื่นเต้นมากๆเป็นโอกาสครั้งแรกของพวกเราเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ทำให้การแสดงของวงโยแล้วก็การแสดงโขนได้มามีส่วนร่วมอยู่ในรายการ สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์นะคะ เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่เราได้นำเสนอการแสดงในรูปแบบใหม่ แล้วก็อยากจะทำการแสดงแบบนี้อีกต่อๆไปค่ะ
ขอบคุณโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางนะคะ คณะภราดาคณะครูนะคะ สมาคมผู้ปกครองและครูสมาคมศิษย์เก่าของโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางค่ะ ที่สนับสนุนพวกเราด้วยดีตลอดมาแล้วก็ขอให้สนับสนุนตลอดไปนะคะ ค่ะ วันนี้โรงเรียนอัสสัมชัญลำปางของเรานะคะ ก็เป็นโรงเรียนแรกที่มาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เนาะให้กับรายการนี้ ด้วยการที่มีคนเยอะที่สุดในรายการเลยค่ะ
ถ้าใครคิดว่าเรามีการแสดงที่เจ๋งและเป็นการแสดงที่ดีนะคะ มารายการนี้ได้เลยค่ะ สามร้อยหกสิบ องศา นิวโชว์ค่ะ
ขอขอบคุณทางรายการนะคะ ที่ได้เชิญนักเรียนวงโยธวาทิตของโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางมา ได้โชว์แสดงศักยภาพความสามารถในตัวเองของทุกๆคนค่ะ